สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เมื่อวานมาเช้าหลุดบ่ายนะครับพี่ๆเช้าผมให้สองกับหกนะครับผลที่ออกแปด แปด เก้ากับหก สองเนาะก็เด่นมาคู่กันเลยนะครับท่านใดเอาสองหรือหกไปวิ่งรูดหรือว่าประกบคู่กันนะครับก็เข้าไป เต็มๆเนาะหก สองนะครับ ส่วนบ่ายให้ห้ากับสามนะครับผลที่ออกสาม หก แปดกับ สี่ หนึ่งนะครับของเราไม่มาเนาะเน้นสาม หกแต่ว่าเขาไปอยู่ข้างหน้านะครับ บ่ายหลุดนะครับพี่ๆส่วนแนวทางนะครับวันศุกร์ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆก่อนหยุดสองวันเนาะเสาร์อาทิตย์หุ้นปิดนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลขหกกับเลขสองเนาะก็ยังได้ตัวเด่นเหมือนเดิมนะครับรูดที่รูดที่สองนะครับ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก แปด สามตัวนะครับหก สอง ศูนย์ นะครับ อันนี้ใน รอบเช้านะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางในรอบบ่ายนะครับบ่ายผมให้ไปที่เลข หนึ่ง กับเลขห้า สายรูดนะครับให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก สามตัวให้ไปที่หนึ่ง ห้า หกนะครับ ห้า สอง แล้วก็หนึ่ง หกนะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติเนาะวันที่เจ็ดเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาติดตามเนาะทางในช่องทาง YouTube นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับหรือว่า กำลังใจจากพี่ๆสมาชิกในในกลุ่มเนาะก็ยังแอบมาส่งกำลังใจในช่องทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็ขอให้ทุกๆแนวทางนะครับรวมถึงเราพัฒนาเนาะวันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ